ครับผมพี่น้องเจอกันครับของวันที่สิบเอ็ดครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลสิพาพี่น้องไปไต่กบเด้อครับ สิได้บ่ได้เดี๋ยวติดตามมึงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มโดยประมาณครับ ตามมามึงครับครับ นี่พ่อเป้าหมายแล้วครับ นี่ครับแต้มหนึ่งเด้อพี่น้อง ครับ แต้ม ครับเห็นบ่ครับ กบ ครับ กบ กบหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นกบแม่ตัวใหญ่เติบนะครับนี่ ครับ หลังจากที่ ฝนตกวังหกโมงแลงครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ กลับมาไต่เอาน้ำหน้าครับหม่องใดยังทันดำเนาะครับเนาะ พอได้ไต่พอได้มึงพอได้จับอยู่ครับครับ ตัวกบ กบแม่นะครับ แต่ก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ก็เป็นแต้มที่สองแม่ครับบ่แม่นแต้มแรกเด้อครับ ครับพี่น้อง ครับ ครับรถไต่ครับไต่ไปเรื่อยๆ นี่ครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับตัวนี้กับตัวเมียคือกัน แต้มสอง ครับ เห็นนะครับพี่น้องแต้มสาม เดี๋ยวมามึงกันครับว่าสิได้บ่ นี่ครับ เมื่อกี้เต้นขึ้นมาเทิง เห็นบ่พี่น้อง กบผูเด้ เต้นขึ้นมาเทิงครับเมื่อกี้กบผู เอ้ยกบเมียครับแต่กบเมียหน่อย แต้มสามเด้อครับ นี่นะครับ <coughs> หลังจากที่เฮาไต่มาครับ ฝนบ่ตกเด้อครับพี่น้องครับแต่ก็ไต่น้ำทงน้ำหน้าเนาะครับเนาะ พอได้กินอยู่ครับ ก็ได้ทั้งเบิดอยู่สามแต้มเนาะครับสำหรับคืนนี้คืนวันที่สิบเอ็ดครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ทั้งเบิดนี่เป็นกบแม่นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นกบแม่ใหญ่อยู่เด้อครับตัวหนึ่งแล้วก็กบแม่น้อย อีกสองตัวก็จะเป็นกบแม่น้อยครับ นี่ครับ ตัวกำลังเป็นสาวครับผมหมานครับมื้อนี้พอได้พอได้ พอได้พัดอยู่ครับ นี่ครับ โอเคครับใครเข้ามาแล้วถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในเด้อครับ ให้ตัวผมเองครับเจอกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ